เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บอลวัตฟังกับ 7 Day to Die ใน part ที่ 4 นั่นเองครับ วันนี้เรามาอยู่กับ trader นะครับพี่คนเดิมแล้วผมก็ไล่ทำ quest อะสักเกลี้ยงหมดแล้วนะแป๊บนึงนะ quest tier 1อะมันยังเป็น tier 1อยู่เลย หรือว่าเราต้องทำให้จบภายในวันเดียว ผมทำเสร็จไปเมื่อวานอะเหลือแค่อันเดียวแต่ผมทำไม่ทันจริงๆนะมันกลางค่ำกลางคืนก่อนผมก็เลยกะว่าเอ้ยเดี๋ยวมาทำที่เหลืออันอีกวันหนึ่งแต่มันหมดพอดี ซึ่งตรงนี้500ไอ้800 เมตรนะ
I've got just the task for you.
เป็นแบบว่าหา ของนะตามในบ้านเลยพวกเนี้ย
God bless you
โอเค
and good luck.
อยู่นู่นเลยนะครับ800 เมตรทางซ้าย <laughs> เนี่ยครับทุกคนเนี่ยผมเดินไปทำ quest มาซ้ายขวาดูนี่นั่น แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผม mark airdrop ไว้ คือมันตกแถวๆเนี้ยเนี่ยมันมี2 mark ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันตรงไหนกันแน่ คือมันค่อนข้างที่จะไกลนะ ผมยืนมองแถวๆตรงเนี้ยแล้วก็เห็นมันตก อยู่ในทิศนี้แหละแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงไหนเดี๋ยวผมจะเดินไปดู airdrop แล้วกันนะครับ เผื่อว่ามันจะได้ของมาดีๆ เอาล่ะ let's go ไปหา airdrop ดีกว่า <laughs> คือไม่รู้นะมันตกมาประมาณวันกว่าๆแล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยังจะอยู่หรือเปล่านะ ถ้ามันอยู่ก็ดีเลย ถ้ามันไม่อยู่ก็เรียบร้อย <laughs> หาไม่เจอ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก เอาล่ะเดี๋ยวผมหา เรียกว่าก็ดีนแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ เอามา อะไรอ่ะเขาเรียกว่าซ่อมของแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ของเริ่มพัง เอ้ยผมได้ mod มาใหม่ เป็น mod อันเนี้ย2อันนะ เป็น mod อันนึงเอาไว้ reload กระสุน ซึ่งมันใส่กับ mod อันนี้ได้ไหม <laughs> reload กระสุน ใส่ไม่ได้ มันน่าจะเป็นปืน auto เท่านั้นนะ fast reload 15% นะ น่าจะเอาไว้ใช้ เอ้ยเดี๋ยว มันใส่กับเกราะได้ด้วยเหรอ What เดี๋ยว มันไม่ใส่กับปืนเลยครับ แป๊บหนึ่งนะ ฉันละงงจริงๆ เสื้อผ้าเราอยู่ไหนเนี่ย เป็นเกราะขา modify ใส่ อ๋อ มันใส่อย่างนี้เหรอ อ๋อ ผมนึกว่ามันใส่กับปืน แล้วก็อันนี้คือเป็นเหมือน ผ้าขนหนูครับ เป็น mod ผ้าขนหนูที่ผมได้มาทำมาจาก quest เนี่ย คือตอนนี้เนี่ยเห็นทุกของทุกอย่างไหม ไม่ว่าจะเป็นอาหารเนี่ยผมได้มาจาก quest หมดเลย ได้ molotov มาจาก quest ก็คือทำ quest อย่างเดียวแล้วก็ได้เงินมา 3,000 นะ ค่อนข้างเร็วนะ เนี่ยผ้าขนหนูก็สามารถที่จะใส่ได้เดี๋ยวผมใส่เสื้อผ้า ตัวไหนดีเอ่ย เอาใส่ ใส่กางเกงกะโหลก ใส่รองเท้าแล้วกัน <laughs> เอาผ้าขนหนูใส่รองเท้า แต่เวลาเราจะเปลี่ยนเราอย่าลืมนะ เดี๋ยวมันหาย โอ้ใส่รองเท้าไม่ได้ น่าจะใส่ได้แต่ก่อนนะครับ โอเค งั้นผมเอาไว้ก่อนแล้วค่อยใส่แล้วกัน เดี๋ยวหาเสื้อผ้าที่ใช่ที่ชอบแล้วค่อยใส่นะ ดูดิบ้านแม่งเฟี้ยวจัดเหมือนบ้านและสวนอ่ะเนี่ย โอ้โห ดูพื้น โอ้โห เฟี้ยว แป๊บนึงขอเข้าไปดูสิ ไม่ได้ล็อกด้วยนะครับ โอ้แต่ว่าผีน่าจะดูอยู่เนี่ย <laughs> ประตูล็อกอีกแล้ว ก็มาดิครับ อุ้ยมีเทียนด้วย อุ้ย เสียงมันมาแล้ว อุ้ยประตูล็อกเหรอ เนี่ยมีหน้าต่างเรียกว่าเก่าๆเท่ๆด้วย โอ้ยโอ้ยปลาเร็วจัง โอ้ยหัวแตกเลย <laughs> easy เข้าไปตีไปด้านหลังได้ไหมเนี่ย ทำอะไรครับเสียงดังรู้ไหมครับ โอ้ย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  มาดิครับ มาดิครับผมค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องตีหัวซอมบี้อุ้ยแขนขาดแล้วยังไม่ตาย เหมือนไม้จะพังไม่กล้าไปยืนคือยืนกลัวร่วงลงไปแต่มีห้องใต้ดินแบบลึกลับโอ้ย แป๊บนึงเสียงซอมบี้มาจากไหนอะ ไม่รู้ข้างบนหรือเปล่าแต่ตรงนี้มีกระเป๋า เอาละโอ้โหแม่งขวดน้ำกะโหลก มันทุบมาจากตรงไหนวะเนี่ย สุดยอดเขาทำอาชีพอะไรวะบ้านหลังเนี้ยอุ้ยนี่ไงผมรู้แล้วว่าเสียงมันมาจากไหน นี่ตีลังกาไปหนึ่งที พยาบาลปืด ปืบ ตาย โอ้กลายเป็นซากอ้อยเนี่ย มีการเผา กระดูกอยู่ด้านล่าง มีกล่องโอเคขอปืน โอ้ได้กระสุนนะ แล้วก็เป็นบัฟเหรออะไรก็ไม่รู้ผมใช้เลยแล้วกัน ใช้มันได้หมดนะครับไม่เหลือหรอ อยู่ไหนกันวะเนี่ยเสียงดังโคตรๆโอ้นี่เหรอ นี่เองอุ้ยนี่มันบ้านอะไรอะลึกลับจัดๆนี่แน่ ฮะมีที่ผูกคอตายด้วย อะไรอ่ะ wanted wanted dead or alive เอ้ย เดี๋ยวแปลกๆบ้านนักสืบเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจหูสะดุ้งเลยสะดุ้งเลยนี่เน่ นี่เน่ สะดุ้งเลยสะดุ้งเลยนี่เน่เอาล่ะเคลียร์แล้วครับบ้านหลังนี้แต่ผมสงสัยว่า บ้านหลังนี้คืออะไรอ่ะ คือมันดูเหมือนเป็นโรงเฟอร์นิเจอร์เพราะมีเฟอร์นิเจอร์แต่มันมีกระดูกแล้วก็มีการเผาศพแล้วก็มีฟืนมี กล่องปืนอยู่ข้างบน ดูซิ ขอดูซิ บ้านนี้คือทำไรอ่ะ <laughs> มันดูจิปาถะจังวะ แต่ห้องนี้เนี่ยไม่เท่าไหร่ฮะแต่ว่าอีกห้องนึงเนี่ยมันเป็นห้อง wanted คืออะไรอ่ะอุ้ยอุปกรณ์ปืนอีโบเอากระสุนแล้วกัน อีโบเรามีแล้วครับค่อนข้างเต็มอุ้ยแต่ว่านี้3ขีดเลยอ่ะ damage แรงกว่า1ขีดเดี๋ยวผมเอาไปซ่อมแล้วกันนะแล้วก็อันนี้คืออุปกรณ์ต่างๆที่เอาไว้ครับ มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะมันมีคำว่า wanted missing คนหายหาคนอาจจะเป็นการหาคนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีเบาะแสเฉย เนี่ยโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะผมยังชอบแล้วมีกล่องของอ่ะ lockpick เก็บมา มีอะไรอีกไหมจื๊บอ่ะใช้ให้หมดเลยโอ้บ้านนี้พิลึกพิลั่นนะ ก็แล้วมีทางลงอันนี้จะเป็นหลังบ้านปะเนี่ย ไปโผล่ไหนแล้วเนี่ยลองดูสิเผื่อจะเป็นปริศนา คือจะมาหา airdrop ไง อ๋อเป็นของหลังบ้านเนี่ย ทำไมหนาวเฉยเลยเอาชิบหายละผมใส่อันนี้แล้วกันนี่ฮะอุ้ย buff ใส่ผ้าขนหนู มันหนาวได้ยังไงอ่ะมัน วันที่5หน้าหนาวก็ไม่ใช่ทำไมหนาวเฉย งงเหมือนกันหรือว่าเราใส่เสื้อเกราะมันเลยหนาว ไม่น่าใช่หรือเปล่าไม่รู้ ผมอยากจะใส่ไอ้เนี่ยผ้าขนหนูทำยังไงอะ นี่ฮะผ้าขนหนู บวกต้านทานความหนาว ได้อยู่หายหนาวเลยโอ้เยี่ยม ไปล่ะทุกคน ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะไปหา airdrop กันสักทีเดี๋ยวของมันจะเต็มนะเฮ้ยนี่ไง airdrop โอเคผมเห็นไฟแล้วมัน drop ตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคน ไฟมันยังไม่เรียกว่าดับอีกเหรอเดี๋ยว <laughs> ทำไมข้างหน้ามันดูดีข้างหลังมันโหว่อย่างงี้วะเนี่ย นี่ไง มันอยู่แถว mark จุดที่ผม mark แต่ว่ามันไม่เป๊ะนะเห็นป่ะแต่ก็ถือว่ามาถูกทาง นี่ airdrop ควันไฟยังเจิดจ้าอยู่ เรียบร้อยมา นี่มีอะไรดีๆไหมเนี่ยโอ้ยมี antibiotic อันนี้คือสำคัญ first aid กระสุน9 มม. แล้วก็อาหารแหล่งรวมอาหารอันนี้ก็ทิ้งไปเรียบร้อย สุดยอดได้ของดีมาแต่ว่ามันเป็นยากับอาหารซะส่วนมากครับไม่มีอาวุธอ่ะมัน drop อาวุธยากเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาล่ะไหนๆเราก็มาแล้วผมเอา lockpick มามีอยู่4อันที่บ้านมีอีก7อัน เดี๋ยวลองเข้าไปสำรวจ police station ดู เผื่อว่าจะเจอพวกอาวุธหรืออะไรสักอย่างที่มันจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ ถ้าเข้า police station แล้วไม่มีปืนนี่ผมงอนจะจัดมันต้องมีแน่ๆนะปืนพกหรืออะไรก็แล้วแต่ เห็นโอ้ย3ตัวเลยเหรอเย็ดเค โอ้ my god เอาตัวนี้ก่อน นี่เน่ เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วชักแม็กชักแม็ก นี่เน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค มาเร็วเค็มเร็วจริงไอหมาน้อย เฮ้ย น่าจะยิงหัวกระบาลได้อยู่ ปื๊บโอ้โหดอกเดียวร่วงครับอีกตัวหนึ่ง นี่มันไรเฟิลที่ผมซื้อมาในราคา 2,000 กว่าๆนะครับ นี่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 เน่เอ้ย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 อีโบะอีโบะมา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  เนี่ยมีปืนชีวิตมันก็ดีดีถ้ามีของตีบอกเลยว่าอาจจะแตกได้นะครับ โอเค โอ้รอดได้ยังไงวะเนี่ยหมา3ตัวมันอยู่ทำห่าอะไรกว่าตรงนี้วะเนี่ยอ่ะ รูทเลย เวลจะขึ้นแล้วครับมาเรียบร้อยได้เนื้อกลับไปกินที่บ้านด้วยครับเป็นเนื้อหมาบริสุทธิ์ <laughs> หมาตำรวจ โอ้โหนี่ขอดูหน้ามันหน่อยดิเนี่ยจิ้มแม่งเลย สวยเอาล่ะเดี๋ยวผมทิ้ง ไอ้นี่ไปไม่ได้ใช้กระดูกครับ ต้องการ strength level 5นะครับโอเคปรืดแล้วก็อันสุดท้ายปรืดเหลือ1แต้มที่ผมเล็งไว้เหลือ1แต้มผมจะไปทำอาหารกินมี Master Chef ไหมผมจำได้ว่ามันมี skill Master Chef อยู่ <laughs> การทำอาหารสุดเฟี้ยว ไหนวะเนี่ย Master Chef เหรอน่าจะอยู่ใน อันไหนวะ Master Chef พิมพ์ได้ไหมเนี่ย นี่ไง Master Chef เราจะได้ทำอาหารเรียกว่าชิวๆได้นะอ่ะ โอเค จัดไป1แต้มนะครับเหลือ0แต้มอีกแล้ว น่าจะต้องมีปืนนะ มาถึงที่ขนาดนี้แล้วถ้าไม่มีปืนนะจะงอนให้ดูเปิดไฟด้วยแล้วกันเรามีไฟเอ้ย เสียงมาใกล้เหลือเกิน มารับตั้งแต่ต้นเลยเหรอเนี่ย เหมือนจะมีเยอะอยู่นะ ถ้าเจอผู้ตำรวจโอ้ยอุ้ยอุ้ย มา น่าจะเป็นคนมาร้องทุกข์สินะมาร้องทุกข์สินะแล้วก็เป็นซอมบี้ในนี้สินะ มีไหม อย่ามาเคาะประตูเรียกนี่โอ้ยนี่มันแดกมาเยอะมากครับโหดูคราบเลือดดูคราบเลือดนี่เลย เป้าหมายคือหาตู้เซฟ ตู้เซฟสักตู้หนึ่งอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำมีชั้นวางของด้วยเหรอวะนะ <laughs> ห้องน้ำอีกแล้วไม่น่ามีตู้เซฟอะไรตรงนี้ อันนี้คือล็อก และอันหลังคือบันไดอ่ะเอ้ยแต่ว่ามันล็อกก็ดีเนี่ยมันมีคือห้องอะไร ห้องเก็บของป้า อ๋อห้องขังนะครับผม ห้องขังมันจะมีตู้เซฟไหมนะ ไม่น่ามีนะผมว่าชั้น2ดีกว่าน่าจะตอบโจทย์ ตอนนี้ดูเวลาด้วย 15 นาฬิกาแล้ว นางพยาบาลนี่มันสถานีตำรวจไม่ใช่โรงพยาบาล นี่ นี่แน่ นี่แน่ ป้าบ นี่ เรียบร้อยเคลียร์ให้หมด ตู้เซฟอยู่ใส่วะเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะอยู่ห้องนู้นเพราะผมเคยเล่นแล้วผมจำได้ ไอ้นี่แต่ว่าขอเข้าไปดูห้องนี้ก่อนไหนๆเราก็มาแล้วเราต้องตรวจดูให้ครบทุกตารางนิ้ว มีไหมวืบ นี่น่าจะเป็นห้องเก็บหลักฐานนะทุกคน ไม่มีอะไรเลย เป็นหลักฐานที่ไม่มีหลักฐาน <laughs> แม่งโคตรเงียบอ่ะในนี้น่าจะมีของเอ้ยมีของใช้ให้หมดเลยแล้วกัน ครับ.44 แมกนัมครับโอเคเยี่ยมนะครับและนี้คือ โทฟี่เอาไว้ขายเหรอ <laughs> ไม่เอาอะ มันเปลืองสล็อตนะครับ โอเคหาตู้เซฟภารกิจหาตู้เซฟต่อไปผมว่าต้องอยู่ในห้องไหนสักห้องเนี่ยน่าจะเป็นห้องเหล็กถ้าผมเดาไม่ผิดเอ้ย อัลโหลเหมือนจะเห็นนะ โอ้เดี๋ยวต้องทุบกันยาวๆเอ้ยผมมีค้อนปอนนี่ลืมว่าข้ามีค้อนปอนแล้วหรือไง <laughs> นี่แน่นี่แน่ โอเคใช่ไหม เหมือนจะมีคลังปืนโอ้โหเหมือนมีความรู้สึกว่าจะได้คลังแสง <laughs> ไปละทุบ ใช่ไหมนี่แน่ มีเก๊ะอยู่เยอะแยะไปหมด จงพังซะจงพัง ซะ แล้วก็พังซะเรียบร้อยครับผมห้องทะลุกันด้วยอ๋อเป็นห้องซ้อมยิงปืนห้องซ้อมยิงปืนมีเป้าด้วยถ้าไม่มีปืนโคตรงอนเอาดิอะ โอเคมีหมวกเบสบอล <laughs> เอามาทำหย่องอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย นี่ไง search ที่เก็บกระสุนที่เก็บปืนต้องมีปืนโอ้โหมีผ้าขนหนูให้อีกแล้วใครเอาผ้าขนหนูมาเก็บที่ตากปืน เฮ้ยแต่ว่ามันมีชั้นเก็บ ปืนอ๋อมีเก็บอันเดียวนะครับและนี่ก็คือ เซฟที่มันล็อกอยู่แล้วผมก็จะใช้ skill การ lockpick ผมว่าแตกว่ะไม่น่าจะได้นะอันนี้ เดี๋ยวมาลองลุ้นดูว่าจะได้หรือไม่อะ มันชอบแตกประมาณ7วิสุดท้ายหรือ5วิสุดท้ายนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ เฮ้ยหรือว่าจะผ่านหมด เฮ้ย ผมเกิดมาเป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย skill ผมดีจัดเฮ้ย เรียบร้อย <laughs> เอ้าไม่ต้องทุบสักแอะเฮ้ยทำไม patch นี้ผมเก่งจังอะ skill การ unlock นี่แน่โอ้ กูจะบ้าตาย <laughs> ถามจริงตำรวจก็ใช้อีโบเขาใช้อีโบซ้อมเป้าอะเดี๋ยวนี้ มึงมีอีโบด้วย โอ้ เดี๋ยวเข้าห้องนี้ดูดีกว่ามันเหมือนจะมี กรงดูได้ครับว่ามันมีอะไรไหมจะได้ไม่ต้องทุบ ท้อใจว่ะเจออย่างนี้อ่ะ อุ้ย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  นี่แน่ มันแตกยากจังเลยนี่แน่ นี่ไงอุ้ยมีกองเอาล่ะอันนี้ต้องปืนแล้วแหละครับ ต้องปืนของแท้ เฮ้ยมันช่วยทุบให้เรานี่หว่าเฮ้ยดีดีดีผมชอบ นี่แน่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเสื้อเกาะเบอร์ไหนเกาะ3หรือเปล่าเกาะ3หมวก2เหรอ นี่แน่700 XP สวยครับ ในนั้นน่าจะต้องมีปืนแล้วแหละถ้าทรงนี้ดาดฟ้าขึ้นได้ไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเอานี้ก่อนนี่ครับโอ้โห ทุกคนช่วยดูนะฮะ มีปืนที่เรียกว่าปืนอะไรวะเนี่ย shotgun ป่ะน่ะเอาไม่ใช่อ่ะเป็นปืนชิ้นส่วนปืน แล้วก็มีปืนเหมือนจะเป็นปืน พวก machine gun เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะให้อะไรเราเริ่มต้นจากที่ตรงนี้ก่อนนะครับเอาล่ะ ผมจัดการใช้ให้หมดแล้วก็ตรงนี้มาดูกัน <laughs> What the fuck โอ้ยอย่าบอกนะ ว่าผมจะไม่ได้ปืนจากที่นี่ไป แป๊บหนึ่งแต่ก็ยังดีได้ดีเลเวล4แต่ก็ไม่ดีกูอยากได้ปืน <laughs> แม่งเอ้ย ไม่ได้ปืนสักที เอาล่ะมายังมีให้ loot อันที่2เสื้อเกาะตรงนี้ <laughs> ที่เกื้อเกาะมีเกาะที่ปืนมึงไม่มีปืนมึงเป็นที่ตีให้กูโอ้กูละเชื่อเลย เอาล่ะครับผมรองเท้า แม่เจ้าอ่ะแต่นี้ต้องมีปืนแล้วแหละนี่มันคือกล่อง military box โห loot นานๆอย่างนี้ ขอให้มี AK สักหนึ่งบอกถือว่าผมนี่จะภูมิใจมาก บึ๊บ แม่งมีแต่กระสุน กูเก็บตังค์ซื้อเอาก็ได้ปืนเนี่ย 18:41 น.โอ้ยรีบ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 ครับ กลับบ้านดีกว่าแม่งเอ้ย มันเป็นไปได้วะทุกคน คือ police station ไม่มีปืนสักกระบอก เอ้า นี่ไง ผมเกือบเดินเลย ลืมไป เราจะไป trader ดีกว่า อย่าบอกนะว่าคลิปนี้จะมาจบที่ trader อีก <laughs> ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านด้วยนะครับ เอาของมาขายก่อน ผมมีของเยอะมากเลย ผมสามารถเปลี่ยน quest ได้ไหมอะเปลี่ยนไม่ได้ด้วยครับ ทำไปแล้วทำไปเลย อ่ะ ขายของก่อน ไป ไม่ได้ใช้อ่ะพวกเนี้ย โอ้มีเยอะ ขายหมด สวย สวย ฟาร์มหินแป๊บครับ เดี๋ยวเราจะมาทำแคมป์ไฟกันบนบ้านนะ แล้วก็เดี๋ยวฟาร์มไม้ไปด้วย เดี๋ยววันนี้จะทำอาหารกินเพราะผมปลดล็อก MasterChef ขั้นหนึ่งมาแล้ว แล้วก็มีเนื้อมาเยอะมาก รวมถึงมีน้ำอยู่ ต้องต้มนะ20 กว่า เรียกว่าขวดเลยนะครับ จัดไปยาวๆคืนนี้ โอ้ แต่ผมยังผิดหวังกับ Police Station ไม่หายเลยวะ <laughs> พูดแล้วครับแคสใจ มึงจะไม่ให้ปืนกูจริงๆเหรอวะแน่ โอ้โห ผมต้องไปอัพ loot drop เพิ่มแล้วแหละนะครับ ถ้าเวลต่อไปเพิ่มขึ้นมานะ เอาละเรียบร้อย ไป ขึ้นบ้านของเราดีกว่าครับ เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลย เฮ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์นั่นมัน ห้องใต้บันได แต่ผมเนี่ยห้องใต้หลังคา <laughs> เป็นพี่น้องกัน เป็นบอสพอตเตอร์ ตรงไหนได้บ้างเนี่ย นี่ได้ไหม ติดตรงนี้แล้วกัน โอเค อย่างนี้ก็พอที่จะมองเห็น แสงจะได้ไม่ออกไปด้านนอกมาก เอาละแคมป์ไฟอยู่ไหนเอ่ย มา กระทะมา สวย แล้วก็เนื้อมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็น้ำที่ต้องการจะต้มนะครับ มา ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้มน้ำกันสักทีนะ โอเค ต้มน้ำก่อนได้ไหม น้ำดื่ม โอเคครับ แปลงสภาพน้ำสกปรกให้เป็นน้ำธรรมดา แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาต้มน้ำต้มเนื้อกินไม่ใช่ต้มน้ำ ทีนี้ก็จะได้กินเนื้อต้มแล้วเว้ย <laughs> ดีใจจุง ผมละชอบจริง เอาล่ะ เรียบร้อย เก็บของเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาต้มเนื้อกัน เดี๋ยวต้มน้ำให้เสร็จ เดี๋ยวก็ต้มเนื้อกันต่อครับ เอาละครับทุกคน เดี๋ยว part นี้ผมขอพักเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับ 7 Day to Die นะครับ ผมก็เข้าสู่วันที่ 5 แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวค่อยหาบ้านหลักแหล่งจริงๆแล้วกัน เพราะตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยพยายามที่จะเก็บทรัพยากรหลักๆไปก่อน แล้วก็หาบ้านอยู่ในเมืองแห่งนี้นะแต่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสาวกซอมบี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ บ๊ายบายครับ